ของสาวเหนือสาวเจียงใหม่นะเจ้า สังเกตดูนะคะ <laughs> มืออาชีพจริงๆเลยนะคะเนี่ยน้องเขานะคะยิ้มตลอดเลยนะคะ <laughs> เอาป้าแมวชอบใจ ปีหน้านะคะลูกหลานใครนะคะฝึกซ้อมมาเลยนะคะ โอ้ โปรยดอกนะคะ จังหวะนี้อ่อนช้อยนะคะ ท่านี้ถ้าไม่ฝึกจริงๆแล้วทำไม่ได้นะคะ จะต้องอาศัยการฝึกมากๆเลยนะคะ โอ้ เออมันเหมือนฟ้อนเง้นเนาะ ผู้จักกับเจ้าฟ้อนเง้นเนี่ยแมวรู้จักไหมฟ้อนเง้นอ่ะ
หมู่เฮาชาวเขาแดนไกล ร้อยเรียง บทเพลงฝ่าเรือนลอยไป ขอ ด้วยไทย กำจุนอุ้ม ศรัทธายินเสียงคนเก่า เฮาต่างเพียรเพียรบูชาคนปวงเทวาปันพรเอาเนื้อ
ปีปีหน้าเตรียมไว้เนอะยูกิจังยูกิจังฟ้อนญี่ปุ่นเลยนะลูกอ่าปีหน้าแต่ละคนนะคะเตรียมนะคะลูกหลานของแต่ละท่านเรามาแสดงออกนะคะ
ฝนชุ่มเย็นช่ำ เขาดีงามต้องได้ยิน มีโชคมีใจคู่คู่ คน คือพี่น้องฮักสามัคคีลูกหลานมั่งมีคือปันใหญ่ ขอพุทธที่ไกลช่วยกันเฮา
<laughs> ดูป้าเป็ดตั้งใจมากเลย <laughs> มาป้าเป็ดบินมาจากสวิตเลยนะเนี่ยมาดูน้องฮักจังโดยเฉพาะเลยนะตั้งใจมากเลย <laughs> ค่ะน้อง น้องฮักจังนะคะ เดี๋ยวก่อนนะลูกเอาวางก่อนลูกเอาวางก่อนแป๊บนึง จริงๆแล้วนะคะถ้าถ้าถ้าเราดูท่าท่าฟ้อนของน้องเปิ้นเนาะ อันนี้เป็นข้อคิดผู้ปกครองนะเพราะว่าเอาน้องเปิ้นไปประกวดบ่อยๆแล้วตกเกาจะเป็นกรรมการประกวดบ่อยๆจริงๆแล้วแต่กี้ฟังชื่ออันรายการที่น้องบอกฟ้อนศรัทธาอ่ะจริงๆแล้วน้องเปิ้นแต่งตัวเป็นสาวเหนือนี่ครบถูกต้องหมดเลยตั้งแต่หัวถึงเท้าแต่ชื่อการแสดงอ่ะมันแบบไม่ตั้งเหนือเนาะถ้าเราเปลี่ยนเป็นถ้าเราดูท่าฟ้อนน้องเปิ้นมันเหมือนฟ้อนแง้นอ่ะ อันไผ่หูจักแง้นบ่ <laughs> คนไทยจะบอกหูเนาะแอนนะแอนคือแง้นแง้นเนี่ยเปิ้นน้องเปิ้นน้องว่าแง้นถ้าเรามองว่าฟ้อนแง้นนี่นะมันมันจะเพิ่มไปเห็นจะน่ากะคะแนนอ่ะเหมือนกับว่ามันสัมพันธ์ไปหมดเลยทั้งการแต่งตัวชื่อเพลงเนี่ยแต่ถ้าว่าเพลงศรัทธาอ่ะมันมันมันไปคนละอย่างกับชุดของน้องเปิ้นถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นว่าฟ้อนแง้นเนี่ยแต่เอาใจเพลงนั้นได้เนาะ น้องกัจจังนี่เป็นลูกไข่นะเจ้า
พ่อเคค่ะ
โอเคแม่ละเจ้า
แม่พี่แฮมเป็นลูกแม่ค่ะ
เออเป็นลูกแม่เออป้าเคนี่ก็มีเมียเก่าเนาะเออมีลูกแม่
แม่อะไรอ่ะแม่อะไรอ่ะ
แม่อ้อยค่ะ
แม่อ้อยแม่อ้อยป้าเคกับแม่อ้อยนี่ไข่ใจดีอ่ะ
สองคนเลยค่ะ
เออสองคนเลยอ่ะป้าเคกับแม่อ้อยฮักใครลูก
ฮัจจังค่ะ ฮัจจังกับพี่แฮมค่ะ
เออแล้วแล้วอีป้อกับอีแม่ลูกฮักใคร
อาจังรักใครอ่ะ
ฮักยาย รักใครอ่ะ
พ่อกับแม่อ่ะ
พี่
เอออีป้อกับอีแม่ฮักไผ่จะว่าป้อก็กลัวแม่น้อยใจจะว่าแม่ก็ป้อน้อยใจเลยฮักปีเลย <laughs> ค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองประธานนะคะได้มอบของที่ระลึกค่ะท่านนุรัตน์ค่ะมอบมอบขนมให้น้องเปิ้ลนะคะ อ่านี่ก่อนขอช่างภาพหน่อยค่ะอีป้อเป็นช่างภาพอ่า <laughs> ค่ะอันนี้เป็นรางวัลขนมด้วยลูกอ่า เก่งมากๆเลย อ่าไปรับรางวัลทางโน้นเลยลูก อ่าลองลองเปลี่ยนชื่อเพลงนะลูกเนอะถ้าเวลาไปประกวดแถมลองเปลี่ยนชื่อเพลงว่าเป็นเป็นเพลงฟ้อนแง้นอยู่เนาะ ค่ะ